เรื่องจริง Night Life ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า Lazada ขอบคุณมากเลยนะครับที่ใช้เวลายามดึกด้วยกันกับพวกเราที่เรื่องจริง Night Life ยังคงอยู่กับพีคขีด PEAKSayaa เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ยังพีคได้อีกเยอะเลยเอาอย่างนี้ยังเรื่องตอนเด็กของพีคเนี่ยครั้งแรกที่พีคได้ร้องเพลงให้พ่อแม่ได้ฟังเนี่ย อันนี้จริงป่ะคือท่านเห็นแววเลยเหรอ
ไม่ค่ะ บอกว่าไม่ต้องร้องแล้วนะ
<laughs> แม่หรือพ่อบอก
ป๊าป๊า
เอาเหรอ
คือคือร้องของพี่ใหม่เนี่ยแหละค่ะ
เออ
คือเป็นงานเหมือนว่าเป็นงานแบบงานเลี้ยงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ก็จะมีลูกคนนู้นคนนี้ไปร้อง หนูก็บอกก็ร้องเพลงได้ไหมได้ พี่ก็ไปร้อง เป็นการร้องที่สาสาธารณะครั้งแรกแล้วก็
เออเออเป็นไง
<laughs> พอร้องเสร็จปะไม่ต้องร้องแล้วนะลูก <laughs> คือเหมือนแบบว่า
จริงเหรอ
คือร้องแบบร้องไม่ดีอะค่ะ
เออ
ก็ร้องแบบว่าไม่ได้ไม่ดีอย่างนั้นแต่เหมือนแบบว่า ถ้าเกิดคนอื่นเขาคงแบบร้องดีเราก็คงเป็นแบบร้องเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะแล้วตอนนั้นทั้งทั้งแบบป้าหมาม้าไม่มีใครเห็นแววว่าวันหนึ่งเราจะได้เป็นศิลปิน LOVEiS เลยเหรอ
พี่ตอนนั้นพี่ก็เคยมีโอกาสไปเรียนร้องเพลงนะคะ
อืม
พอไปเรียนมันก็คือ มันไม่เข้าใจอะค่ะมันเข้าใจยากอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปเรียนแล้วก็ได้มาเป็นนักแสดงต่อก่อน
อื
พอมันไปทางนักแสดงแล้วก็เลยไปทางนี้ยาวอะค่ะ
ม เข้าใจแล้วแล้วเรื่องร้องเพลงก็เลยเป็นแค่งานอดิเรกหรือว่าเวลาไปปาร์ตี้สังสรรค์
ก็กลายเป็นว่าพอไม่ได้ไปไปโฟกัสที่ว่า มันร้องยังไงอะค่ะเราก็เลยปล่อยจอยไปแล้วเราก็เลยสนุกมากมีความสุขมากที่แบบร้องเพลงแล้วก็ที่โชคดีมากกว่าคือมีคนฟัง
อืม อืม แล้วในวันนี้ เราในฐานะของ PEAKSayaa เนี่ยฐานะของนักร้องหน้าใหม่ในวงการเพลงของเมืองไทยนี่เลยน่ะ พ่อแม่ว่าไง
ป๊าป๊ายังบอกกับพี่เลยค่ะว่า อืมบางครั้งเราก็ชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
อืม
<laughs> แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าอาสมมติว่าเพลงคีย์ใจเขาก็ชอบมากแล้วเขาก็ชมว่าแบบ เออแบบดีกว่าที่คิดไว้อีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> แล้วเคยถามไหมว่าป๊าป๊าแล้วคิดไว้ว่าไงตอนแรกอ่ะ
เขา support พอเราได้มีโอกาสมาทำเพลงแล้วคือก่อนหน้านี้ตามที่แบบพี่ได้ร้องเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนก่อนหน้านะ
อืม อืม
เขาก็จะไม่ได้ภูมิใจมากหรือว่าไม่ได้แบบว่า support มากแต่แค่ว่าเออพี่มีความสุขที่ร้องเพลงก็ร้องไปแต่พอวันที่ได้มาทำเพลงเขาคงว้าวไปกับพี่อะค่ะบอก
อืม เออ
ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เหมือนแบบว่า
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วพอเพลงออกมาเขาก็ภูมิใจเหมือนเขาก็รู้สึกว่าพี่สนุกที่พี่ได้ทำแล้วพี่ก็แบบ
อืม
อยากทำตั้งใจจริงๆเขาก็เห็นตรงนี้ค่ะ
ดีมาก พ่อแม่ภูมิใจแล้วคุณต๊อดภูมิใจไหม
อองก็ภูมิใจเหมือนกันค่ะ
เขาร้องเพลงคีย์ใจได้หรือยัง
พี่ยังไม่เคยยังไม่เคยฟังเขาร้องเพลงนี้
เขาร้องเพลงได้ไหม
อาตอเขาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมาก
อืม
แต่อาจจะไม่ได้กล้าร้องเท่าไหร่
อืม
พอพีคร้องเยอะๆเขาเห็น ว่าพีคพัฒนาฝึกฝนมาเรื่อยๆเขาก็กล้าร้องกับพีคมากขึ้นนะคะ
อืม วันที่ demo เราเสร็จนะเราอัดเรียบร้อยแล้วอะไปให้เขาฟังครั้งแรกเอาจริงเขาฟังครั้งแรกแล้วหน้าเขาเป็นไง
หนูส่งไปตั้งแต่ demo แรกที่ยังไม่เป็นเสียงพีคเลยค่ะส่งตั้งแต่เรามีเพลงละ
อืม
พอส่งไปปุ๊บ ก็คือชอบมากค่ะอาพีคเออชอบเลยอะไรเงี้ยค่ะอะพอตอนชอบอาพีคชอบละ
อืม
ก็คือแล้วก็ให้ที่บ้านพีคฟังพีคให้ป๊าป๊าฟังทุกคนชอบหมด
อืม
อ่ะก็ชอบก็ไปต่อแล้วพอพีคไปเสียงพีคเลยเขาฟังเขาก็แบบ โอ้ ดีนะอะไรเงี้ยตรงคือแบบร้องเพลงตัวเองคือตรงคีย์มากอะไรเงี้ยแล้วเขาฟังพี่ร้องสดเขาก็ชมว่าพี่ร้องเพลงตัวเองแบบ
อืม
ตรงคีย์มากอะไรเงี้ย
แฟนคลับของPEAKSayaaชื่ออะไรนะ
แหลมศยาค่ะ <laughs> พี่ไม่เคยสงสัยไหมคะทำไมแหลมศยา
ถามแทนทางบ้านเลยทำไมต้องแหลมศยา
เพราะว่าพีคเสียงแหลมและพีคชื่อจริงว่าภัทรศยาก็เลยเป็นแหลมศยา
อืม
จริงๆมีท่าด้วยนะคะแหลมศยา
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ด้วยกันมาหนึ่งสองสามแหลมศยา
แหลมศยา
แฟนคลับเราเป็นใครอ่ะ
<laughs> จะถามว่าแฟนคลับคือใครเนี่ย หลายที่มากเลยค่ะพี่พีเคคือเขามารวมมารวมตัวกัน
เหรอทั่วทั้งประเทศเลยป่ะ
ห้าขวบยังมีเลยอะค่ะล่าสุดใช่ใช่ค่ะ
เหรอ แหลมศยาห้าขวบ
ใช่ค่ะคือตอนนี้แบบผู้ใหญ่ก็มีหกสิบเจ็ดสิบแล้วก็เด็กๆก็มีตอนนี้ก็คือ
เออ
ค่อนข้างกว้างกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาน่ารักกันขนาดไหน
อูเขาน่ารักมากแล้วเขาร้องได้ตรงคีย์ตรงใจมากกว่าพี่อีก <laughs> ห้าขวบคือร้องได้ตรงมากแล้วก็แบบเก่งมากๆเลยค่ะน่ารักคือเขาให้ความอบอุ่นหัวใจมากๆเลยอะค่ะเหมือนว่าเขาส่งกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยคือตอนแรกเราอยากทำเพลงเพื่อส่งกำลังใจให้คนฟังของเราแต่กลายเป็นว่าพีคอะได้รับกำลังใจจากแหลมศยาของพีค
เอ๊ะ อืม อืม ถ้าเลือกได้ได้ตอนนี้เลยอยากจะร้องเพลง featuring กับใคร
พี่โป่ง
จริงเหรอ
พี่โป่งหินเหล็กไฟแล้วก็ให้พี่โอแว่นใหญ่แต่งเพลงให้
ทำไมถึงเป็นพี่โป่ง
ก็พีคชอบร้องเพลงของพี่โป่งคือเพลงศรัทธา
อืม
อืมหนูชอบแล้วก็
คนแรกพี่คิดพี่นึกถึงพี่นึกว่าจะบอกว่าพี่ใหม่อ๋อพี่โป่งก่อนเลยเหรอ
อ๋อค่ะ
เออมันก็อาจจะเป็น featuring ที่แปลกนะโป่งหินเหล็กไฟPEAKSayaaเออคอยจับตามองนะครับจะเป็นซิงเกิลพิเศษจาก Love Is หรือเปล่านะครับPEAKSayaa วี เอส โป่งหินเหล็กไฟ
<laughs>
ล่าสุดนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตมาสี่แยกปากหวานการขึ้นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่อะมันไม่ง่ายอันนี้พี่รู้ดีเลยทำไมเราถึงตบปากรับคำทันที
คืออันเนี้ยพีคพูดไปเลย พอพีคได้รับคำชวนกับการขึ้นคอนเสิร์ตนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะมีการคุยเรื่องว่ายังไงยังไงพี่ก็บอกว่า เรื่องอื่นไม่สำคัญเลยอะพี่รู้สึกว่าโอกาสในการได้มาขึ้นเนี่ยแพงที่สุดละ
อืม จริง
ก็เลยพร้อมเทคิวให้แล้วก็แบบซ้อมเพื่อได้ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
กังวลไหม
ไม่ คือต้องซ้อมให้เยอะๆ แต่ถามว่าตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมาก
อืม
คือที่คิดไว้คือเราซ้อมมากพอแล้วเราจะแบบไม่ตื่นเต้น แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะ มันตื่นเต้นมาก แต่มันเป็นความรู้สึกที่ดี
อืม
ที่เราก็จะพยายามให้ดีที่สุด
อืม
สำหรับโอกาสที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ ต้องบอกนะครับว่าทุกคนเห็นพัฒนาการของพีคจริงๆนะเพียงแค่เวลาไม่นานเนี่ยสาวน้อยคนนี้ยังพัฒนามาได้ขนาดนี้แล้วก็สามารถพัฒนากันได้เรื่อยๆด้วยวาดฝันอนาคตของเขาเป็นนักร้องไว้ยังไง
ก็อยากจะสะสมเพลง <laughs> ไปเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็อยากทำเพลงที่ออกมาจากใจเราจริงๆในทุกๆเพลง
อืม
เราเก็บสะสมไปจนมีอัลบั้ม
แสดงว่าอนาคตเริ่มคิดไหมว่าเราจะเริ่มแต่งเพลงเองด้วย
อ่าก็มีโอกาสนะคะ เหมือนว่าตั้งแต่เพลงแรกแล้ว
อืม
เอ่อ โปรดิวพีพี่โน่ก็จะบอกว่ามีอะไรอยากแชร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเขาแต่งเพลงกันแบบเมโลดี้ยังไงหรือยังไงก็เริ่มเรียนรู้
ใช่ อืม
อ่ะก็เริ่มอาจจะมีอะไรเราก็จะแบบคิดคิดเอาไว้เกิดมันมันมีจังหวะที่มันพอดีกันอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าเกิดเพลงแรกในชีวิตที่เราแต่งเองอะเร็วหรือช้า
เพลงลูกทุ่งไหมคะเฮ้ย
เฮ้ย จริงเหรอ
เพราะว่าก็เราก็ไม่รู้เราก็อาจจะแบบเนาะเผื่อถ่ายทอดคำอันนี้ไม่แน่ใจเผื่อเพิ่งตอบพี่พีเค
คุณผู้ชมไม่แน่นะในอนาคตนะไม่แน่นะก่อนปีนี้หมดเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็นพี่โป่งหินเหล็กไฟ featuring กับ PEAKSayaa เป็นเพลงลูกทุ่งเพลงแรก
โห
ซึ่งเธอแต่งเองเกิดขึ้นได้ไหม
ต้องเป็นลูกทุ่งที่ร้องไม่ยากอะไรเงี้ยน่าจะพอเป็นไปได้ <laughs> ที่ไม่ต้องมีลูกคออะไรเงี้ยนะคะ
จากวันนั้นตั้งแต่ตอนเด็กที่ขึ้นไปร้องเพลงให้กับลูกๆแล้วก็เพื่อนพ่อเพื่อนแม่เราอะจนถึงวันนี้เลยอะจากภัทรศยาจนมาเป็น PEAKSayaa แล้วเนี่ย
ค่ะ
ภูมิใจกับตัวเองขนาดไหน
ดีใจกับตัวเองมากๆที่ที่มาถึงจุดนี้
อืม อืม
<laughs> แล้วก็ภูมิใจที่ว่าเราก็ยังขยันร้องมาตั้งแต่แบบสิบหกเนาะจนมาถึงวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มาเป็นนักร้องเสียงพีคก็ก็ภูมิใจ
อืม อืม <laughs> เสียงพีค
<laughs> ภูมิใจมากเลยค่ะที่ที่มาถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พีคนี่ถามว่าเขาเรียกว่าก้าวข้ามเอาจริงๆนะก้าวข้ามความกลัวก้าวข้ามหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจนนอกจากเป็นนักแสดงแล้วตอนนี้เธอบอกด้วยเป็นนักแสดงขีดนักร้องด้วยสำหรับแฟนรายการของเราที่อยากจะก้าวข้ามความกลัวบ้างอะอยากจะแนะนำอะไรเขา
พีคแค่รู้สึกว่าถ้าเราอยากทำอะไรเราก็ตั้งใจแล้วก็ทำมันด้วยความสุขที่เราอยากจะทำอะค่ะก็ทำให้เต็มที่
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดเราทำเต็มที่แล้วอะเราก็จะไม่มีคำว่าเสียใจหรือว่าแบบเสียดายในเมื่อเราได้ทำเต็มที่แล้วแต่ว่าผลลัพธ์อาจจะเป็นยังไงไม่เป็นไรค่ะสุดท้ายได้ทำเต็มที่แล้วพี่ว่าหลังจากนั้นมันเป็นกำไรชีวิตละ
อืม
พี่ก็เป็นถ้าเกิดพี่ไม่ได้เป็นนักร้อง พี่ก็เต็มที่แล้วนะคะ เพราะพี่ก็ยังร้องเพลงอยู่
อืม
พี่ก็คงร้องเพลงคนอื่นต่อไป เพราะเราอะทำด้วยความสุขที่เราอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนก็พยายามทำต่อไปด้วยความสุข เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้ฝันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็รอติดตาม
อ้าวแล้วถ้าเกิดเขานั่งรอทุกวันแล้วให้ฝันเป็นจริงแล้วมันไม่เป็นจริงสักทีเนี่ยแล้วกำลังนั่งท้ออยู่ตอนเนี้ย
อ่า สำหรับพี่พี่แค่รู้สึกว่าความฝันน่ะมันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นจริงก็ได้
อืม อืม
แต่มันแค่สุขใจที่ได้ฝันนะคะ
อืม
แต่ว่าเราก็พยายามทำเต็มที่อะเนาะแล้วก็เราก็อย่าไปกดดันกับมันมากหรืออย่าไปแบบคาดหวัง
อืม
มันก็จะไม่เสียใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดทำเต็มที่แล้วอะมันก็เต็มที่แล้วอะ
อืม
ได้แค่ไหนก็คือยอมรับผลที่มันเกิดขึ้น
อ่ะส่งกำลังใจทางบ้านด้วยนะครับถ้าท้ออยู่ไปให้ได้แต่อย่างที่เธอบอกนะครับว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสมากเนาะ
ใช่แล้วก็ฝันอื่นต่อไปก็ได้นะคะ เหมือน
อ่า
เหมือนอย่าหยุดยั้งก้าวไปให้สู่จุดหมายค่ะซิส
ดีมากก่อนจากกันไปนะครับคืนนี้มี
<laughs>
mission ให้พีคด้วยนะแต่ก่อนจะไปเล่นเกมกันอยากจะฝากผลงานอยากจะขายของอยากทำอะไรทำ
ก็ขอฝากเพลงคีย์ใจด้วยนะคะ ก็สามารถฟังได้ในทุกแบบ streaming platform เลยค่ะ แล้วก็อยากให้ไปดู
อืม
เอ็ม วี กันนะคะใน YouTube ของ Love Is เลยค่ะ
อ่ะฝากไปด้วยแล้วกันนะครับศิลปินน้องใหม่ของเรา PEAKSayaa นั่นเองอ่ะพีคพี่มีเกมมาวัดระดับในแต่ละเรื่องนะมันจะมีความพีคอยู่หนึ่งคือน้อยสุดสิบคือมากสุดทุกอย่างที่พูดถึงตัวหนูเลยนะหนึ่ง skill การทำขนมหวาน
เจ็ด แปด
เหรอ
เก้า แล้วแต่อย่าง อย่างพี่ชอบทำมะกะลองอย่างพี่ทำมะกะลองอร่อย
เออ
ก็เป็นเก้าอ่าอย่างขนมปังไม่ถนัดมากก็เป็นเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่เป็นคนชอบทำอาหาร
ชอบทำขนมค่ะ
อ๋อของหวานอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วเคยทำให้คุณต๊อดได้กินไหม
ทำค่ะ
เขาว่าไง
ชอบมาก <laughs>
พี่ว่า มีใครจะไปพูดว่าไม่ชอบบ้างไหมเอออะไรเนี่ย
แต่ว่าสมมติว่าให้ให้หนึ่งชิ้นไม่พอเขาก็จะวางไว้ห้าหกชิ้นก็แป๊บเดียวก็หมดแล้วก็ใจหนึ่งก็ดีใจที่ว่าชอบขนมเราอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหวานนะเดี๋ยวมันอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม นั่นน่ะแน่ อะ skill การทำอาหารคาว
สอง
เหรอทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่มี skill อันเนี้ยค่ะพี่พีเค
ทำอะไรเป็นบ้างทำอะไรที่มีคนชมว่าอร่อยไม่มีเลยเหรอไข่เจียวโปะบนข้าว
เสิร์ฟอาหารอร่อยได้ไหมคะคือแบบพี่จะอุ่นในอุณหภูมิที่พอดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับผม ครับผม
<laughs>
อ่ะถ้าอย่างนั้นข้ามมาบ้าง skill การแต่งหน้า
สี่
อันนี้แต่งเองป่ะ
เปล่าค่ะแต่งไม่ค่อยเป็น
เข้าใจให้สี่ใช่ไหม
อืมสี่ค่ะ
ให้คะแนนความเซ็กซี่ตัวเองหน่อย
<laughs> สี่สี่ก็ได้ค่ะ
ทำไมสี่เองอ่ะ
พี่ไม่ได้มองว่าพีคเซ็กซี่อ่ะ
ดูกระจกเห็นอะไรเห็นคนประเภทไหน
น่ารัก
อ่ อ่ะผมว่าทางบ้านน่าเห็นน่าจะเห็นด้วย
ก็คือไม่ได้มองว่าตัวเองสวยเซ็กซี่แต่มองว่าโอเคเราก็น่ารักในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม หนึ่งถึงสิบระดับความคลั่งรัก
อ่ะสิบไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
ยอมยอมทำทุกอย่างให้ยอมยอมทุ่มทุกอย่างให้
ก็ถ้าทำอะไรให้ได้ก็ทำให้ได้
ไม่มีลังเล
ใช่ค่ะ
อ่ะระดับเสียงที่ใช้คุยกับแฟน
ความหวานความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สิบก็ได้นะคะ
อ๋อเหรอ แล้วเวลาคุยกับเขาอะเราใช้โทนต่ำลงไหมหรือว่ายังแหลมเหมือนเดิม
<laughs> อ่ะพอเราได้แบบมาร้องเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ยโทนเราก็ต่ำลงก็มีอ่าใช่ถ้าเมื่อก่อนจะแบบอะตอบก็จะมีแต่โทนนี้อะไรเงี้ยปัจจุบันก็แบบว่าไงคะโอเค
อันนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยต่ำลงจริงด้วย เออ อ่า อื ม
ได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่พี่ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ตลอดอะค่ะ
แล้วเขาชอบไหม
ก็น่าจะชอบแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพลิกต่ำมากเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราแปลกๆเหมือนอย่างเช่นแบบว่าปกติจะ
<laughs> อืม
morning ค่ะอย่างงี้ใช่ไหมคะบางวันแบบ
อืม
morning ค่ะเขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะ
อืม เป็นไรป่ะ
เราเป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าอา
อะไรอย่างนั้นนะคะใช่่
อ่าอันนี้ถามให้กันแล้วกัน skill ความน่ารักของคุณแฟน
<laughs> โอ้ยก็ต้องให้เท่ากันเนาะ
สิบ
สิบก็ได้ค่ะ
ว่าแล้ว
<laughs>
skill การร้องเพลงของเรา
การร้องนะหนึ่ง
น้อยนาหนึ่งนะ
ก่อนหน้านี้ติดลบนะ
โอ้ เออ
<laughs> มันเพิ่งเริ่มต้นไงคะเออ
เออมองโลกในแง่ดีอ่ะถ้า skill การร้องเพลงหนึ่งหนึ่ง skill การเต้น
อ่ะเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตมาก็พอเต้นได้อยู่จังหวะก็พอได้แล้วตอนนี้
ได้เท่าไหร่
สองก็ได้ค่ะ
โอ้โห
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อ๋อก็แสดงว่าคู่กันเลยใช่เรื่องร้องเพลงกับเต้นนี่คู่กันเลยอ๋อโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
skill การแรป
แรป
ใช่
<laughs>
อ่า
อ่ะสามแล้วกัน
ดีกว่าเต้น
อันนั้นจะดีกว่า
ดีกว่าร้องเพลงอีกถ้าอย่างนั้นพี่ขออีกหนึ่ง mission นะคุณผู้ชมทางบ้านเขียนบอกว่าขอท้าทายความสามารถศิลปินหน้าใหม่คนนี้หน่อยตอนนี้ขอให้พีคแรปความรู้สึกที่ได้มาเจอพี่พีเคที่รายการเรื่องจริง Night Life
อืม
ห้า สี่ สาม สอง
<laughs>
หนึ่ง
สวัสดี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 ค่ะ sis คืนนี้พีคได้มาในไลฟ์โอ้เย่ <laughs> มาในนามศิลปินหน้าใหม่ของค่าย Love is
อืม
Yo
เออ
<laughs> แล้วก็ขอมาฝาก this song คีเอยคีใจด้วยนะคะ sis <laughs> ฝากเพลง
เธอ เธอไปของเธอได้จริงๆเลยจะบอกว่าคืนนี้สนุกสนานกันมากๆเลยนะบอกนะครับว่าเธอคนนี้ยังไงก็สร้างสีสันรอยยิ้มและที่สำคัญเสียงหัวเราะและกำลังใจให้กับทุกคนอีกด้วยนะด้วยความที่เป็นเอาจริงนะสำหรับส่วนตัวนะรู้สึกว่าด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นธรรมชาติมากแล้วบวกไปที่ความน่ารักของเธอด้วยอ่ะทำให้รู้สึกดีมากๆกับศิลปินคนนี้ขอให้มีความสุขกับเส้นทางนักร้องกันแล้วกันและขอให้ปังๆขึ้นไปอีกนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสได้ได้ได้ฟังซิงเกิลใหม่ที่จะเป็นพี่โป่ง พีคเพลงลูกทุ่ง
หลายแนวมาก
รายการนี้ทุกคนที่นี่รอฟังอยู่กันแล้วกันวันนี้ขอบคุณพีคมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับท้ายเบรกนี้นะครับเรายังมีเรื่องราวของโครงการชุมชนแชมเปี้ยนนักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีที่นำโดยภาครัฐหรือกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับภาคเอกชนนะได้จัดประกวดคลิปวิดีโอเพื่อเฟ้นหาสิบสุดยอดนักเล่าเรื่องจากทั่วประเทศที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวอัตลักษณ์มรดกภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีครับหรือว่าของดีของเด่นในชุมชนได้อย่างโดดเด่นเนี่ย ซึ่งก็ได้ผู้เข้าร่วมโครงการที่คัดเลือกมาจากชุมชนยนต์วิถีในจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด ชุมชนด้วยกันและได้ผู้ส่งคลิปวิดีโอทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คลิป หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ชุมชนและคณะกรรมการเนี่ยก็ได้คัดเลือกจนได้สิบนักเล่าเรื่องที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและนี่คือหนึ่งในสิบผลงานที่ถูกคัดเลือกได้เป็นสิบสุดยอดนักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีไปชมกันครับ
โครงการชุมชนแชมเปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
สวัสดีเจ้า ตอนนี้น้องอยู่บนสกายวอล์กแห่งแรกของภาคเหนือ อำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ตังบนนี่สามารถมองได้เห็นวิวของแม่น้ำโขงที่สวยงามขนาดเลย แล้วก็มองได้เห็นถึงสามประเทศเลยนะ ได้แก่ ไทย สปป.ลาว แล้วก็เมียนมาเจ้า และที่เห็นอยู่ตรงปูนก็คือหมู่บ้านซบคำซึ่งเป็นหมู่บ้านของน้องเองเจ้า มีประเพณีที่งดงาม แล้วก็มีตีแอลแหมนักเลย ถ้าพร้อมแล้วน้องจะปาไปแอลเจ้า ชุมชนบ้านซบคำ อำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงไฮ้ เป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายลาว ที่มีประเพณีเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมายาวนานจนถึงทุกวันนี้เจ้า วันนี้เป็นวันออกพรรษา น้องก็ได้ร่วมตักบาตรเทโวโรหณะกับชุมชนที่วัดพระธาตุผาเงาเจ้า เสร็จจากทำบุญน้องก็จะปาไปไหว้หลวงพ่อผาเงา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ภายในวัดพระธาตุผาเงาแห่งนี้จะมีพระธาตุอยู่สามองค์ก็คือ พระธาตุผาเงาที่ตั้งอยู่บนยอดหินก้อนใหญ่คล้ายรูปทรงเจดีย์ พระธาตุที่สองก็คือพระธาตุจอมจันทร์ที่ตอนนี้เหลือแต่ซากองค์พระเจดีย์ไว้ และถ้าขึ้นไปบนยอดดอยคำเป็นพระธาตุเจ็ดยอดที่ตอนนี้ทางวัดได้สร้างพระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ขนาดใหญ่ครอบองค์พระธาตุไว้เจ้า บนดอยคำแห่งนี้ก็มีจุดชมวิวที่สวยงาม น่าจะถูกใจคนที่ชอบถ่ายรูป แล้วก็มีสกายวอล์กแห่งแรกของภาคเหนือก็อยู่ตรงนี้แล้วเจ้า และนี่นะเจ้าคือพิพิธภัณฑ์ผ้าทอล้านนาเจียงแสน อยู่ภายในวัดพระธาตุผาเงาเจ้า ซึ่งเป็นอาคารไม้สองจั้น จั้นบนจะจัดแสดงผ้าทอเจียงแสนลายต่างๆเจ้า และนี่นะเจ้าก็คือผ้าที่สำคัญในทางศาสนา ซึ่งใจประดับตกแต่งในงานสำคัญต่างๆเจ้า ตั้งลุ่มนี่เป็นกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองที่นอกจากจะส่งเสริมและก็ฟื้นฟูการทอผ้าแล้ว ยังสามารถสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้ได้ตัวเจ้า น้องก็อยากขึ้นมาอุดหนุนผ้าทองงามๆของแม่ๆที่นี่นะเจ้า หรือว่าจะสั่งซื้อตีซีพอช็อปก็ได้เนอะ ป้าทอผ้าทองงามงามงามขนาดเลยเจ้า ชุมชนบ้านซบคำยังมีตีภาคโฮมสเตย์ร้านอาหาร และก็ร้านกาแฟบรรยากาศดีๆแห่งนักเลยเจ้า และนี่นะเจ้าก็คือลูกประคบซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสมุนไพรของกลุ่มวิสาหกิจเจ้า ก็อย่าลืมมาอุดหนุนแม่ๆเขาเนอะเจ้า และประเพณีติดสืบทอดกันมายาวนาน ที่น้องภูมิใจจะนัก ก็คือประเพณีไหลเรือไฟ สิบสอง ราศีซึ่งจังหวัดเจียงไฮ้มีอยู่สองแห่งเต่าอั้นก็คืออำเภอเจียงของ และก็หมู่บ้านสบคำแห่งนี้เจ้า หากมีเวลาน้องก็อยากขึ้นมาแอวหมู่บ้านสบคำอำเภอเจียงแสนจังหวัดเจียงไฮ้เนี่ยเจ้า
เรื่องจริง Night Life